สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกหวยนะคะ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รางวัลที่หนึ่ง เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด เลขหน้าสามตัว เก้าสี่สอง ศูนย์หกหนึ่ง เลขท้ายสามตัว ห้าศูนย์เก้า สี่แปดห้า เลขท้ายสองตัว สามศูนย์ ซื้อหวยยังโยม ให้มานะคะ สามศูนย์ ศูนย์แปด ผลงานดีผลงานเด่นอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ซื้อหวยยังโยม ศูนย์แปด ตำราเรียงเบอร์นะคะ ให้มาทั้ง ศูนย์สาม ตัวกลับนะคะ แล้วก็ ศูนย์แปด เลขลับเฉพาะวงในนะคะ บนล่างให้มา แปดศูนย์ นะคะ คุณไก่วุฒินันท์สอนศรีนะคะ ให้มาทั้ง ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์แปด นะคะ แม่น้ำหนึ่งนะคะ ศูนย์แปด ควายนำโชคนะคะ ให้ ศูนย์สาม ออกสองตัวกลับนะคะ สมม่อนชิโร่นะคะ ให้มา สามศูนย์ เจ้าแม่ตะเคียน ให้มานะคะ ศูนย์แปด แปดศูนย์ เลขลับเฉพาะกองสลากนะคะ ให้มา สามศูนย์ บนล่างนะคะ ม้านำโชคนะคะ สองตัวล่าง ศูนย์สาม ให้ตัวกลับนะคะ นิตยสารเงินล้านให้มานะคะ ศูนย์แปด หวยรัฐนะคะ ให้มา ศูนย์สาม นะคะ สองตัวกลับ เลขประชานิยมนะคะ ผลงานดีผลงานเด่นนะคะ แปดศูนย์ ให้สองตัวกลับนะคะ เลขปลดหนี้นะคะ สองตัวล่าง ศูนย์สาม ให้สองตัวกลับนะคะ อาจารย์ส้มสูตรนะคะ ให้มา ศูนย์แปด แล้วก็ ศูนย์สาม สองตัวกลับนะคะ ดับนินจานะคะ ดับล่าง ศูนย์สาม คนบ้าหวยนะคะ ให้มา ศูนย์แปด ชัยศิลป์มหาชน ซองแม่นบนนะคะ วิ่งศูนย์ ศูนย์แปด ชุดเฉียบขาดนะคะ สามศูนย์ รวมหวยซองนะคะ ศูนย์สาม ผนังเลขเด็ดนะคะ ให้มา สามศูนย์ บางกอกทูเดย์นะคะ ศูนย์แปด ซึ่งให้ตรงกับ Daily News นะคะ ศูนย์แปด Daily News ก็มี ศูนย์สาม ด้วยนะคะ ศูนย์สามสามศูนย์ ถ้าหวยออกวันอังคารให้มา ศูนย์แปด ศาลเจ้าพ่อขุน ศูนย์สาม สายฟ้าผ่านะคะ ให้มา ศูนย์แปด สุมาอี้นะคะ ให้มา ศูนย์สาม ตัวกลับนะคะ ศูนย์สาม นะคะ ครูเมืองค่ะ เซียนหวยขั้นมหาเทพ ล่างก็ให้ ศูนย์สาม นะคะ ตัวกลับค่ะ หวยปฏิทินนะคะให้มา สามศูนย์ เลขเงินล้านนะคะให้มา แปดศูนย์ ตัวกลับนะคะ ศาลเจ้าพ่อขุนให้มานะคะ ศูนย์สาม สองตัวโต๊ดนะคะ มังกรเมลัยนะคะ ก็ให้มา แปดศูนย์ สองตัวโต๊ดนะคะ สิบสำนักเลขดังนะคะ เณรน้อยให้มา ศูนย์แปด รัฐบาลไทยให้มานะคะ แปดศูนย์ สองตัวโต๊ด เลขล็อกตามกำลังวันนะคะ วันอังคารบน ศูนย์แปด ให้ตัวแรกเลยนะคะ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รางวัลที่หนึ่ง แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า เลขท้ายสองตัว เก้าสอง กล้าท้าพิสูจน์งวดที่แล้วนะคะ สิบเจ็ด มกราคม ให้มา ห้าเก้า งวดนี้นะคะ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้มา ศูนย์แปด ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้โชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชคค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านนะคะ ทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์ ขอให้เฮงๆรวยๆ สวัสดีค่ะ